สวัสดีครับ ตอนนี้โฟนก็เพิ่งตื่นนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงแล้วนะครับ แต่ว่าบุ๊กกับทนยังไม่ตื่นครับทุกคน บุ๊กกับทนยังไม่ตื่น เดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้าบุ๊กกับทนนะครับ ก็ทุกคนไม่ต้องสนใจสิวผมนะครับ ตอนนี้ผมใช้ฟิลเตอร์อยู่ครับผม <laughs> โอเค ไปดูหน้าบุ๊กกับทนกันครับ ดูท่านอนมันครับ
อย่าโทษเขาถ้าเขาไม่กลับมาหา
ถ้าถามว่าวันหนึ่งผมทำอะไรนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรครับ เพราะว่าไม่มีงานนะครับ เพราะว่าโควิดมานะครับ ก็เลยยกเลิกนะครับผม ตอนนี้ก็นอนอยู่เฉยๆครับ ร้องเพลง ร้องเพลงลง TikTok อะไรอย่างนี้ครับ มันเหงามากทุกคน เออ นี่ทุกคนจำมุมนี้ได้ไหม ที่โทนชอบอัดคลิปอะ มันเป็นของผมนะครับ ผมเป็นคนแปะเองนะครับ แต่โทนชอบมาอัดตรงนี้นะครับผม แล้วมันลงคลิปนี้ดังกว่าผมอีก เวลาอัดตรงนี้ ผมลงไปไม่ดังเลยทุกคน ให้รีวิวบ้าน ควรให้พวกเราทำความสะอาดก่อนนะครับผม เพราะว่าบ้านที่เราอยู่นี้มันก็ทำความสะอาดแหละ แต่ว่าของมันเยอะมาก จนมันรกมากๆอะ เดี๋ยวให้ดูแค่มุมนี้นะครับผม เนี่ย อันนี้คือของที่ FC ส่งมาให้นะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเนี่ยที่เรารวมๆกันนะครับผม อันนี้คือชั้นล่างนะครับ ชั้นบนคือพวกเรานอนนะครับ อันนี้คือห้องน้ำ <laughs> ไม่รู้จะพามาดูทำไม มันคือห้องน้ำนะครับ ก็นั่นแหละทุกคน เรื่องสิวนี่ผมก็เครียดมากเลยอะ คือตอนนี้ถามว่ามันขึ้นไหม มันไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ แต่ว่ารอยสิวนี่แบบ มันอยู่กับโฟนตลอดเลย รอยสิวเนี่ย ทุกคนดูดิ เนี่ย แต่นี่โฟนใช้ฟิลเตอร์ถ่ายนะครับผม ไม่กล้าใช้กล้องสด ไม่รอด ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปอะไรนะครับผม แต่ผมก็มาพูดให้ทุกคนฟังนี่แหละครับ คือไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็เลยมานั่งพูด มายืนพูด มาเดินพูดอย่างเงี้ยแหละครับ เพื่ออะไร เพื่ออะไรก่อน คลิปหน้าโฟนน่าจะทำคลิป Q&A นะครับ ก็ใครที่อยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยครับ แต่ผมจะรวบรวมคำถามแล้วก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับผม <laughs> ถามอะไรก็ถามนะ คำถามดีๆหน่อย โอเคครับทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม แต่ก็ขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย